สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจครับ เราพบกันเป็นประจำในช่วงเวลาแบบนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมสิทธิชัยกำเนิดทองครับรับหน้าที่ดำเนินรายการพาคุณผู้ฟังนั้นไปติดตามประเด็นข่าวสารต่างๆที่น่าสนใจครับวันนี้มีนำมาฝากเช่นเคยครับเรื่องราวแรกที่พาคุณผู้ฟังไปติดตามกันเนี่ยนะครับก็เป็นข่าวดีครับที่ทางด้านของท่านนายกรัฐมนตรีเองเนี่ยยินดีที่หนี้ครัวเรือนไทยมีแนวโน้มลดลงนะครับและที่สำคัญนั้นก็จะมุ่งในการร่วมมือกับทุกภาคส่วนในการรักษาเสถียรภาพระบบการเงินพร้อมกับส่งเสริมแนวทางการแก้ไขอย่างยั่งยืนนะครับโดยทางด้านของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับท่านก็มุ่งที่จะร่วมมือกับทุกภาคส่วนในการรักษาเสถียรภาพระบบการเงินและเศรษฐกิจไทยนะครับแล้วก็ยินดีที่นักเศรษฐศาสตร์เนี่ยคาดการแนวโน้มหนี้ครัวเรือนในปี 2566 นี้เนี่ยจะชะลอตัวอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งทางด้านของนายอนุชาบุรพชัยศรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าศูนย์วิจัยกสิกรไทยครับได้คาดการณ์หนี้ครัวเรือนของไทยเนี่ยจะลดลงต่อเนื่องโดยมาจากปัจจัยที่สำคัญนะครับได้แก่หนึ่งก็คือทิศทางดอกเบี้ยของไทยเนี่ยยังคงเป็นขาขึ้นประชาชนรายย่อยและภาคครัวเรือนก็มีความระมัดระวังในการก่อหนี้ใหม่รวมถึงสถาบันการเงินเนี่ยก็ยังคงระมัดระวังความเสี่ยงด้านเครดิตของลูกหนี้บางกลุ่มอย่างต่อเนื่องนะครับ2ก็คือแนวทางดูแลปัญหาหนี้ครัวเรือนของทางการไทยซึ่งธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยก็มีมาตรการแล้วก็โครงการต่างๆนะครับทั้งการแก้ไขหนี้เดิมที่เน้นการปรับปรุงโครงสร้างหนี้และการดูแลการก่อหนี้ใหม่นะครับในปี 2566 นี้ซึ่งให้ความสำคัญเรื่องการดูแลความสามารถในการชำระคืนและก็ไม่กระตุ้นการก่อหนี้โดยไม่จำเป็นทั้งนี้เนี่ยศูนย์วิจัยกสิกรไทยก็มองว่าสถานการณ์นี้เนี่ยนะครับก็จะทำให้แนวโน้มหนี้ครัวเรือนต่อ GDP ของไทยที่เริ่มมีทิศทางทรงตัวหรือว่าปรับตัวลดลงโดยชะลอลงต่อเนื่องเป็นปีที่2นะครับมาอยู่ที่กรอบประมาณ 84 ถึง 86.5% ในปี 2566 นี้เทียบกับตัวเลขคาดการณ์นะครับเมื่อสิ้นปีที่แล้วปี 65 เนี่ยครับที่ 86.8% และระดับ 90.1% ในปี 2564 นั่นเองครับซึ่งการปรับตัวลดลงเนี่ยก็จะส่งผลกระทบนะครับในเชิงบวกโดยแม้สัดส่วนหนี้ครัวเรือนที่ลดลงเนี่ยอาจจะทำให้การบริโภคชะลอตัวในระยะสั้นแต่ก็จะส่งผลดีต่อเสถียรภาพของระบบการเงินนะครับตลอดจนการเติบโตของการบริโภคและเศรษฐกิจในระยะยาวซึ่งนายกรัฐมนตรีเองก็มุ่งมั่นที่จะร่วมมือกับทุกภาคส่วนในการรักษาเสถียรภาพระบบการเงินและเศรษฐกิจไทยอย่างจริงจังโดยในช่วงที่ผ่านมานะครับหลายหน่วยงานก็มีมาตรการในการช่วยเหลือลูกหนี้ให้ทยอยปรับตัวหลุดพ้นจากปัญหาหนี้ที่ประสบอยู่นะครับอย่างเช่นการปรับโครงสร้างหนี้คลินิกแก้หนี้และก็โครงการหมอหนี้เพื่อประชาชน นอกจากนี้ครับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานก็เดินหน้าในการช่วยเหลือกลุ่มข้าราชการครูที่ประสบปัญหาหนี้สินที่สูงนะครับแล้วก็กรมส่งเสริมสหกรณ์ก็ได้เริ่มออกแบบมาตรการช่วยเหลือสมาชิกสหกรณ์และเกษตรกรด้วยนะครับแล้วก็สำหรับในส่วนของมาตรการล่าสุดเนี่ยธนาคารแห่งประเทศไทยมีการจัดทำแนวทางการแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนอย่างยั่งยืนครับโดยจะมีกระบวนการในส่วนการรับฟังความเห็นจากผู้ที่เกี่ยวข้องเพื่อให้การบังคับใช้เนี่ยสอดคล้องกับปัญหาของลูกหนี้แต่ละกลุ่มรวมถึงสอดคล้องกับสถานการณ์เศรษฐกิจการเงินทั้งนี้ครับนายกรัฐมนตรีให้ความสำคัญในการแก้ไขปัญหาหนี้สินเพื่อดูแลทุกสุขของประชาชนทุกคนให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่สมบูรณ์ขึ้นนะครับทั้งนี้เนี่ยในส่วนของธนาคารแห่งประเทศไทยเองก็เร่งผลักดันนะครับการแก้ไขปัญหาหนี้อย่างยั่งยืนตามแนวทางที่รัฐบาลเนี่ยวางไว้โดยได้วางแผนการดำเนินการเนี่ยอย่างครบวงจรถูกหลักการซึ่งทุกภาคส่วนต้องร่วมมือกันดังนี้นะครับก็คือ 1. ปรับโครงสร้างหนี้เสียที่มีอยู่ในปัจจุบันนะครับ 2. ให้ลูกหนี้เห็นทางปิดจบหนี้ที่เป็นปัญหาเรื้อรัง 3. ออกเกณฑ์เพื่อให้เจ้าหน้าที่เนี่ยปล่อยสินเชื่อด้วยความรับผิดชอบเพื่อไม่ให้หนี้ใหม่ที่เพิ่มขึ้นเป็นหนี้เสียหรือเรื้อรังในอนาคตนะครับ4ก็คือมีมาตรการต่างๆเนี่ยมากขึ้นนะครับติดตามข้อมูลให้ครอบคลุมลูกหนี้หนี้ที่ยังไม่อยู่ในตัวเลขหนี้ครัวเรือนอาทิหนี้กยศสินเชื่อสหกรณ์อื่นแล้วก็หนี้นอกระบบนะครับซึ่งธนาคารแห่งประเทศไทยเองก็ได้มีการเผยแพร่แนวทางการแก้ไขปัญหาหนี้ครัวเรือนอย่างยั่งยืนอีกด้วยนะครับในเว็บไซต์นั่นเองนะครับไปดูกันต่อครับในส่วนของรัฐบาลนะครับก็ยินดีกับพัฒนาการเชิงบวกอย่างต่อเนื่องของภาคส่งออกสินค้าเกษตรไทยครับที่มุ่งวางยุทธศาสตร์เพิ่มการส่งออกสินค้าเกษตรครับทางด้านของนายอนุชาบุรพชัยศรีนะครับรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็เปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับยินดีกับแนวทางการทำงานที่รัฐบาลได้กำหนดไว้ส่งผลถึงพัฒนาการเชิงบวกอย่างต่อเนื่องของภาคส่งออกสินค้าเกษตรไทยนะครับและก็ยืนยันว่ารัฐบาลเนี่ยมุ่งพัฒนาขีดความสามารถขับเคลื่อนภาคการเกษตรอย่างมั่นคงยั่งยืนเพื่อให้เกษตรกรมีรายได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับพร้อมกำชับคุณภาพสินค้าเกษตรไทยเนี่ยต้องได้มาตรฐานในเวทีโลกซึ่งโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ยังบอกนะครับว่าทางด้านของนายกรัฐมนตรีเองเนี่ยได้กำกับการทำงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับโดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เดินหน้าตามนโยบายของนายกรัฐมนตรีในการสร้างความมั่นคงด้านอาหารมุ่งสู่การเป็นครัวโลกนะครับที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมขับเคลื่อนนโยบายเกษตรและอาหาร 3S ด้วยกันครับก็คือความปลอดภัยทางอาหารก็คือ safety ความมั่นคงก็คือ security และก็ความยั่งยืนของทรัพยากรและนิเวศการเกษตรก็คือ sustainability นะครับโดยไทยเองเนี่ยก็ยังได้ทำความร่วมมือระหว่างประเทศในการพัฒนาแล้วก็แลกเปลี่ยนองค์ความรู้และเทคโนโลยีเพื่อการวิจัยและก็พัฒนาของไทยต่อไป ซึ่งล่าสุดนะครับกรมวิชาการเกษตรกับหน่วยงานภาคการเกษตรของสหรัฐอเมริกาเองก็ได้มีความร่วมมือด้านการเกษตรแบบใหม่นะครับหรือว่า Smart Agriculture นะครับและภาวะภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงหรือว่า Climate Change เพื่อนำไปสู่พัฒนาการวิจัยด้านการเกษตรของไทยต่อไปนั่นเองนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับทางด้านของโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ยังบอกอีกนะครับว่าจากแนวทางของรัฐบาลเพื่อการพัฒนาและยกระดับคุณภาพและมาตรฐานสินค้าเกษตรไทยส่งผลให้ตัวเลขการส่งออกผลไม้สดและก็แปรรูปของไทยเนี่ยดีขึ้นเป็นลำดับโดยกระทรวงพาณิชย์ก็เปิดเผยนะครับว่าในปีที่แล้วปี 65เนี่ยนะครับสามารถส่งออกผักผลไม้สดและก็แปรรูปรวมกันได้ถึง 4.5 ล้านตันเลยทีเดียวครับคิดเป็นมูลค่ากว่า 290,000 ล้านบาทและในเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์ในช่วงต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับสามารถส่งออกผักผลไม้สดและก็แปรรูปแล้วกว่า 2.82 แสนตันคิดเป็น 13,637 ล้านบาทนอกจากนี้ก็ยังได้จัดกิจกรรมส่งเสริมเพื่อเป็นการรักษาตลาดเดิมแล้วก็เพิ่มตลาดใหม่ที่มีศักยภาพเนี่ยในหลายประเทศเลยทีเดียวครับซึ่งทางด้านของท่านนายกรัฐมนตรีเองก็เน้นย้ำการทำงานด้วยการประเมินผลการดำเนินนโยบายเป็นระยะและปรับทิศทางอย่างต่อเนื่องเพื่อให้ผลของนโยบายเนี่ยเป็นไปตามทิศทางที่ส่งผลดีที่สุดนะครับรวมทั้งเน้นการบูรณาการการทำงานของทุกหน่วยงานเนี่ยร่วมกันโดยในส่วนของสินค้าเกษตรเนี่ยรัฐบาลก็มุ่งผลักดันการส่งออกสินค้าเกษตรที่มีคุณภาพปลอดภัยและก็ได้มาตรฐานระดับสากลนะครับสนับสนุนความมั่นคงทางอาหารในเวทีระหว่างประเทศตามนโยบายครัวไทยสู่ครัวโลกนะครับซึ่งโอกาสนี้เนี่ยทางด้านของท่านนายกรัฐมนตรีเองก็ได้ขอบคุณนะครับการบูรณาการความร่วมมือจากหลายฝ่ายทั้งภาครัฐเอกชนเกษตรกรนะครับซึ่งอยู่ทั้งในและก็ต่างประเทศนะครับที่มีความร่วมมือจนเห็นความคืบหน้าเป็นรูปธรรมส่งเสริมเกษตรกรผู้ค้าผู้ส่งออกเพิ่มโอกาสทางการค้าพร้อมกับสร้างชื่อเสียงให้สินค้าไทยเพื่อเกษตรกรไทยทุกคนนะครับทีนี้ไปดูนะครับในเรื่องราวของใบสั่งครับใครที่มีใบสั่งค้างชำระกันบ้างนะครับฟังให้ดีเลยนะครับฟังทางนี้เลยนะครับซึ่งก็มีการย้ำเตือนนะครับสำหรับผู้ขับขี่ที่มีใบสั่งค้างชำระตั้งแต่วันที่1เมษายนที่ผ่านมาแล้วเนี่ยนะครับต้องชำระค่าปรับหากเพิกเฉยต่อภาษีรถยนต์ประจำปีเนี่ยก็จะได้ใบแทนภาษีชั่วคราวซึ่งใช้ได้แค่30วันหากพ้น90วันจะต้องเสียค่าปรับไม่เกิน 2,000 บาทนะครับพร้อมตัดแต้มความประพฤติในการขับรถด้วยนะครับเรื่องราวนี้ครับทางด้านของนางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ย้ำเตือนนะสำหรับผู้ขับขี่นะครับที่มีใบสั่งค้างชำระตั้งแต่วันที่1เมษายนที่ผ่านมาแล้วเนี่ยนะครับเมื่อไปต่อภาษีรถยนต์ประจำปีนายทะเบียนรถยนต์เนี่ยจะไม่ออกเครื่องหมายแสดงการเสียภาษีประจำปีหรือว่าป้ายภาษีให้กับผู้ขับขี่ที่ค้างชำระค่าปรับนะครับซึ่งจะได้เป็นใบแทนเสียภาษีชั่วคราวแทนใบจริงนะครับ จนกว่าจะมีการชำระค่าปรับให้ครบถ้วนภายใน30วันหลังรับใบแทนนะครับ ซึ่งรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็บอกนะครับว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติและกรมการขนส่งทางบกเนี่ยก็ร่วมกันดำเนินการกวดขันวินัยการขับขี่บังคับใช้มาตรการตามที่กำหนดในกฎหมายนะครับให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดจำนวน2มาตรการได้แก่การตัดคะแนนความประพฤติโดยเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่วันที่9มกราคมที่ผ่านมาแล้วนะครับแล้วก็มาตรการชะลอการออกเครื่องหมายแสดงการเสียภาษีสำหรับรถที่มีใบสั่งค้างชำระตามมาตรา 141/1 ของพระราชบัญญัติจราจรทางบกพุทธศักราช 2522 และที่แก้ไขเพิ่มเติมนั้นเนี่ยนะครับในส่วนของมาตรการชะลอเครื่องหมายแสดงการเสียภาษีจะใช้กับรถยนต์ที่มีใบสั่งจราจรที่ค้างชำระซึ่งเพิกเฉยไม่ชำระค่าปรับตามที่กำหนดนะครับโดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็จะส่งข้อมูลระบบอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยไปยังนายทะเบียนของกรมการขนส่งทางบกเมื่อประชาชนไปต่อภาษีรถยนต์ประจำปีเนี่ยนะครับนายทะเบียนก็จะรับต่อภาษีประจำปีนะครับแต่ก็ยังไม่ได้รับเครื่องหมายแสดงการเสียภาษีหรือที่เราเรียกกันคุ้นหูติดปากกันว่าป้ายภาษีนั่นแหละครับโดยจะได้หลักฐานชั่วคราวนะครับแทนป้ายภาษีซึ่งก็มีอายุ30 วันนะครับเพื่อให้ผู้นั้นเนี่ยไปชำระค่าปรับที่ค้างชำระให้ครบถ้วนภายใน30 วันแล้วจึงสามารถมารับป้ายภาษีได้นะครับ แต่หากประชาชนต้องการชำระค่าปรับในขณะต่อภาษีกฎหมายกำหนดให้อำนวยความสะดวกแก่ประชาชนให้นายทะเบียนเนี่ยสามารถรับชำระค่าปรับตามใบสั่งพร้อมชำระภาษีและก็รับเครื่องหมายแสดงการเสียภาษีได้ทันทีนะครับทั้งนี้การขับรถโดยไม่มีป้ายภาษีเนี่ยก็จะมีโทษตามพระราชบัญญัติรถยนต์มาตรา 11 นะครับซึ่งกำหนดว่ารถยนต์คันที่ต่อภาษีแล้วเนี่ยจะต้องแสดงเครื่องหมายตามที่กรมการขนส่งทางบกเนี่ยกำหนดให้ครบถ้วนซึ่งถ้าฝ่าฝืนนี่ก็จะมีโทษปรับไม่เกิน 2,000 บาทแล้วก็ถูกตัดคะแนนความประพฤติในการขับรถใน1คะแนนซึ่งประชาชนสามารถที่จะตรวจสอบข้อมูลใบสั่งค้างชำระและคะแนนความประพฤตินะครับได้ที่เว็บไซต์ e-ticket PTM นะครับแล้วก็รวมไปถึงแอปพลิเคชันขับดีอันนี้ผมใช้อยู่นะครับแอปพลิเคชันนี้เหมาะมากๆคุณผู้ฟังครับสามารถที่จะเช็คนะฮะในส่วนของคะแนนความประพฤติของเราได้นะครับมีใบขับขี่กี่ประเภทอย่างของผมเองมีทั้งขับขี่รถยนต์นะครับแล้วก็รถจักรยานยนต์ก็จะโชว์หรือว่าจะแสดงทั้ง2ใบนี้เลยในแอปพลิเคชันขับดีเนี่ยนะครับและสำหรับมาตรการในส่วนของการชะลอการออกเครื่องหมายและแสดงการเสียภาษีเพื่อให้เกิดการบูรณาการข้อมูลได้แบบเรียลไทม์ครับทำให้การบังคับใช้กฎหมายเนี่ยเกิดผลสัมฤทธิ์และก็มีประสิทธิภาพสูงสุดในการบังคับใช้กฎหมายว่าด้วยการจราจรทางบกนำไปสู่การเสริมสร้างวินัยจราจรจิตสำนึกด้านความปลอดภัยและก็ช่วยลดอุบัติเหตุทางถนนนะครับรัฐบาลก็มีความห่วงใยต่อพี่น้องประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนให้เกิดความปลอดภัยในการขับขี่ลดจำนวนผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บจากอุบัติเหตุนะครับซึ่งช่วงนี้ก็ใกล้เวลาในส่วนของเทศกาลสำคัญนะครับที่จะมีการใช้รถใช้ถนนกันเยอะเลยทีเดียวนะครับก็คือช่วงของเทศกาลสงกรานต์นั่นเองนะครับ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ยก็มีทั้งในส่วนของวันหยุดยาวซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็จะใช้เวลาในช่วงนี้นะครับเดินทางกลับภูมิลำเนาไปหาคนที่รักกลับไปหาครอบครัวที่บ้านเนี่ยนะครับหรือว่าบางส่วนก็มีการเดินทางไปท่องเที่ยวกันอะไรกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรื่องราวของการใช้รถใช้ถนนนะครับแล้วก็การมีวินัยจราจรเคารพกฎจราจรมีวินัยกันบนท้องถนนแล้วก็มีน้ำใจกันบนท้องถนนเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับโดยเฉพาะช่วงของเทศกาลที่กำลังจะมาถึงนะครับก็อยากจะให้ทุกคนนั้นได้เฉลิมฉลองเนาะแล้วก็มีความสุขในช่วงของเทศกาลที่มีความสุขของคนไทยเราแบบนี้ร่วมกันนะครับไม่อยากให้เกิดภาพหรือว่าไม่อยากได้ยินข่าวของการสูญเสียนะครับหรือว่าข่าวที่มันเศร้าใจอะไรแบบนี้เนี่ยนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับทุกคนที่เดินทางในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ที่กำลังจะถึงนี้นะครับและที่สำคัญนั้นมีวินัยในการจราจรไม่ต้องกลัวโดนตัดแต้มถ้าเกิดว่าคุณปฏิบัติตามกฎจราจรนะครับแล้วก็ในช่วงเวลาอันใกล้นี้เนี่ยนะครับก็ใกล้เวลาที่จะได้เลือกตั้งแล้วนะครับก็ขอเชิญชวนนะครับสำหรับประชาชนคนไทยทุกๆคนครับที่มีสิทธิ์ในการที่จะไปใช้เสียงออกสิทธิ์เลือกตั้งนะครับในปีนี้สำหรับการเลือกตั้งทั่วไปเนี่ยนะครับหรือว่าเลือกตั้งสสสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในครั้งนี้นะครับก็ขอเชิญชวนทุกคนที่มีสิทธิ์นั้นออกไปใช้สิทธิ์ของตัวคุณเองซึ่งเราสามารถแสดงออกถึงความเท่าเทียมกันความเสมอภาคตามระบอบประชาธิปไตย1คน1เสียงได้ในช่วงเวลาของการเลือกตั้งนี้นั่นเองนะครับและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เราติดตามนำมาฝากกันครับในช่วงเวลาของรายการใจถึงใจนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วผมสิทธิชัยกำเนิดทองทีมงานรายการทุกท่านลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย